คุณผู้ชมคะหอยหลอดที่จับได้จากชายหาดในพื้นที่ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลถือเป็นของดีของอร่อยค่ะเพราะว่ามีตัวที่มีขนาดใหญ่นะคะเนื้อเหนียวแล้วก็เนื้อแน่นด้วยทำให้ชาวบ้านจำนวนมากเข้าไปหาหอยหลอดเพื่อที่จะนำไปทำกินแล้วก็นำไปขายกันค่ะ นับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีค่ะพื้นที่ชายหาดของหมู่ที่หนึ่งคือหาดในทอนชุมชนบ้านหัวหินหมู่ที่สองหาดบางศิลาและหมู่ที่สิบสี่อ่าวทุ่งนุ้ยตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งมีความยาวหน้าหาดประมาณกิโลเมตรก็จะเป็นฤดูการจับหอยหลอดโดยจะมีชาวประมงพื้นบ้านหรือชาวบ้านทั่วไปเดินทางเข้าไปหาหอยหลอดหรือยอนหอยหลอดโดยเข้าไปหาในช่วงข้างขึ้นตั้งแต่หนึ่งค่ำถึงสี่ค่ำเวลาเช้าไปถึงประมาณสิบโมงเช้าและในช่วงข้างแรมสิบสี่และสิบห้าค่ำในช่วงเย็นๆค่ะ หอยหลอดที่จับได้จากหาดบริเวณนี้เป็นหอยหลอดที่มีขนาดใหญ่เนื้อแน่นและเหนียวนุ่มเพราะว่าได้ธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์ตลอดช่วงแปดเดือนนับตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคมซึ่งจะเป็นฤดูกาลที่ระดับน้ำทะเลจะขึ้นสูงไม่สามารถเข้าไปจับหอยที่อาศัยอยู่ตามพื้นทรายได้ทำให้หอยหลอดเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้โดยไม่ถูกรบกวนการอยู่อาศัยและพอถึงฤดูกาลมรสุมตะวันออกระดับน้ำขึ้นน้ำลงของทะเลจะเปลี่ยนค่ะและในช่วงที่น้ำลงก็จะปรากฏชายหาดลึกเข้าไปในทะเลประมาณหนึ่งกิโลเมตรสามารถเดินหาหอยหลอดกันได้ง่ายๆโดยจะใช้ปูนขาวหยอดลงไปที่ปากหลุมหรือว่ารูหอยหลอดสักพักหอยหลอดก็จะขยับตัวขึ้นมาจากพื้นทรายให้จับได้ง่ายๆค่ะ
ตอนแรกมันยากค่ะแต่พอหลังๆเหมือนแบบพอมันเห็นไปนานๆแบบมันจำได้ค่ะ
เคยหาเยอะสุดนี่ได้เท่าไหร่
ประมาณโลสองค่ะ
เอาไปทำทำอะไร
ตอนแรกเอาไปขาย
เท่าไหร่ได้ตังค์มาเท่าไหร่
ได้ตังค์ประมาณร้อยแปดกับสองร้อย
รู้สึกไงบ้าง
เป็นไงวะเออ
ดีใจ
มักสุดซี่เลย
แล้ววันเออแล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้เท่าไหร่
ตั้งใจตั้งใจจะได้กี่กิโล
อยากได้สักกิโลนึงค่ะ
แล้วตอนนี้ได้กี่กิโลแล้วถึงกิโลแล้วยังคะ
ตอนนี้ยัง ยังไม่ถึง
หอยหลอดที่จับได้จะเป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้านล่ะค่ะเพราะว่านำไปทำอาหารอร่อยและขายได้ราคาสูงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทขึ้นอยู่กับขนาดและทุกๆปีองค์การบริหารส่วนตำบลละงูก็จะได้จัดงานเทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงูค่ะเพื่อให้หอยหลอดจากตำบลละงูเป็นที่รู้จักมากขึ้นและเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าในทรัพยากรท้องถิ่นของตนเองค่ะ กลุ่มผู้รับซื้อหอยหลอดก็จะมีหลากหลายประเภทค่ะก็มีทั้งแพปลาที่รับซื้อกันเป็นประจำนอกจากนี้ก็ยังมีแม่ค้าออนไลน์แม่ค้ารายย่อยรวมไปถึงภาคครัวเรือนทั่วไปด้วยค่ะที่เข้าไปซื้อนำไปทำกินจากชาวบ้านโดยตรงค่ะ